เจอปัญหานี้บ้าง ขอโทรเข้าไปได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เล่นเกม
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวหลุด
อ่า
Result in a fine. Thank you for your cooperation.
รับไอศกรีมได้นะคะ ได้ค่ะ
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ เอ้ นี่
ต้องกินคนเดียวแน่เลย ต้องกินคนเดียวแน่เลย